สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพในคลิปนี้ก็ขอนำวัตถุมงคลของ หลวงพ่อสายทองนะครับซึ่งเป็นพระเกจิสายอีสานสายจังหวัดร้อยเอ็ดอีกรูปหนึ่งนะครับนี่ก็เป็น เหรียญ รุ่นแรกของ องค์หลวงพ่อนะครับวันนี้มีโอกาสนำมาให้ คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับ หลวงพ่อสายทองนะครับท่านก็เป็นพระเกจิ ที่น่าเคารพสักการะอีกรูปหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ นี่ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกที่มีโอกาสนำมาให้ คุณผู้ชมได้รับชมขององค์หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อสายทอง นะครับนี่ก็เป็นรุ่นแรก ของ หลวงพ่อนะครับวันนี้มีโอกาสนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับสนใจอยากจะเช่าบูชานะครับก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง สี่ เก้า เก้า ห้า ห้า นะครับเป็นเบอร์โทรและก็เบอร์ไลน์ด้วยนะครับนี่ก็เป็นรุ่นแรกที่ เป็นพระเกจิ สายอีสานอีกรูปหนึ่งก็คือรุ่นแรกของหลวงพ่อสายทองนะครับนี่ก็เป็น หนึ่งในวัตถุมงคล ดีๆของหลวงพ่อที่มีโอกาสนำมาให้ คุณผู้ชมได้รับชมกันคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม ช่องของเรานะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในวัตถุมงคล ขององค์หลวงพ่อนะครับซึ่งเป็นรุ่นแรกหายากนะครับ สำหรับรุ่นแรกของหลวงพ่อสายทองนะครับเป็นพระ เกจิสายอีสานสายจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในคลิปนี้ก็มีโอกาสนำมาให้ คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ